ค่ะสวัสดีค่ะครูจิราพรแดงขนิษฐ์นะคะ วันนี้นะคะครูจะมาสอนในหน่วยการเรียนรู้ที่ ห้า การวิเคราะห์และออกแบบฐานข้อมูลนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามีรายละเอียดอะไรบ้าง สาระสำคัญเลยก็คือการออกแบบระบบฐานข้อมูลการลงทะเบียนเรียนของนักเรียนหรือนักศึกษานะคะ ซึ่งเป็นการประยุกต์ใช้งานจริงนะคะ สาระการเรียนรู้เราจะเรียนในหัวข้อการวิเคราะห์และออกแบบฐานข้อมูลนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ นักเรียนวิเคราะห์และออกแบบฐานข้อมูลเชิงสัมพันธ์ได้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดนะคะ การวิเคราะห์และออกแบบระบบฐานข้อมูลนะคะ ก็คือ เป็นการที่เราจะกำหนดให้ระบบฐานข้อมูลนะคะ ในนี้มันพูดถึงว่าฐานข้อมูลนักศึกษาเนาะแผนกวิชาคอมพิวเตอร์นะคะ มันก็จะทำการวิเคราะห์และออกแบบกำหนดนะคะ ว่าเอ้ยมีการสร้างก่อนนะ มีการก่อนที่เราจะสร้างระบบนี้ได้กำหนดออกมามี แปด ขั้นตอนนะคะ การออกแบบหน้าจอ มีปุ่มเพิ่ม ปุ่มสืบค้น ปุ่มรายงานนะคะ นอกจากนั้นนะคะ เขียนโปรแกรมการจัดการการจัดการฐานข้อมูลด้วยระบบ วี บี เอ ด้วยนะคะ แล้วก็มีระบบ ในส่วนของพวกมาโครให้ด้วยนะคะ เห็นไหมคะ มันก็บอกว่าวิเคราะห์ปัญหาออกมาก่อนนะคะ วิเคราะห์ว่าเอ้ยมันมีปัญหาอะไรนะคะ จากนั้นนะคะก็ดูนักศึกษาเป็นอย่างไรนะคะ มีปัญหาตรงไหน ไม่ทราบรายชื่อนักศึกษาทั้งหมดกี่คน ไม่ทราบจำนวนห้องเรียนทั้งหมดกี่ห้องนะคะ แล้วก็รายชื่อของครูที่ปรึกษาเนี่ยในแต่ละห้องคือใคร มีใครบ้างนะคะจำนวน ชายนะคะ เพศชายเพศหญิงในแต่ละห้องอ่ะมันมีกี่คนจำนวนนักศึกษาแต่ละระดับชั้นมีไหมสังกัดชมรมอะไรนะคะ เรา ข้อมูลพวกนี้เขาเรียก schema schema ก็คือวิเคราะห์ออกมาก่อนนะคะ ว่ามันมีข้อมูลอะไรนะคะ จากนั้นเมื่อเราวิเคราะห์ข้อมูลเสร็จแล้ว เราก็กำหนดความต้องการของระบบใหม่ว่าเราต้องการอะไรบ้าง เช่น จัดเก็บข้อมูลนักศึกษาประกอบด้วยโค้ด โค้ดเนี่ยเราอาจจะใช้ ไอ ดี ก็ได้เนาะ ถ้าส่วนมากในรายวิชาที่ครูดาวสอนครูดาวก็ใช้ ไอ ดี ไอ ดี คือรหัสนักศึกษาเหมือนกันนะคะ p underscore name คำนำหน้าชื่อนะ f name นะคะ ก็คือชื่อนะ ก็คือ first name เนาะ ส่วน l name เนี่ยก็คือ last name birth นะคะ pin underscore ไอ ดี เลขที่บัตรประชาชน room ห้องเรียน level ระดับชั้นนะคะ m club สังกัดชมรมอะไรนะคะ advisor ชื่อครูที่ปรึกษา แต่เนี่ยทำไมเราต้องใส่ภาษาไทยกำกับ ครูบอกแล้วว่าภาษาอังกฤษเนี่ยมันแปลได้หลายความหมายใช่ไหมคะ แล้วแต่เราจะเลือกใช้มันไม่ผิดนะคะ เราจะใช้อะไรมันไม่ผิด แต่ให้ใช้ภาษาไทยกำกับไว้ด้วย ครูจะได้รู้ว่าเอ้ยเราย่อว่าอะไร อันนี้ตัวย่อตัวนี้มาจากไหน มาจากตรงไหนนะคะ มันจะได้เข้าใจได้ตรงกันเนาะ จะได้ง่ายด้วย ฐานข้อมูลนะคะคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะหนึ่งเลยวิเคราะห์ปัญหาไม่ทราบความหมายของคำศัพท์ ไม่ทราบคำศัพท์เลยนะคะ วิเคราะห์ออกมาก่อน สอง กำหนดความต้องการของระบบใหม่ เก็บคำศัพท์ภาษาอังกฤษไว้ประกอบด้วยคำศัพท์คำอ่านความหมายนะคะ จากนั้นสืบค้นตามคำศัพท์ตามความหมายรายงาน report ออกมาคำศัพท์แยกตามตัวอักษรนะคะ จากนั้นก็ทำการหาความหมายของคำศัพท์เนาะ การเขียนโปรแกรมจัดการฐานข้อมูลเนี่ยมันมีทั้ง Microsoft Access หรือจะเขียนด้วย Excel แต่ดึงข้อมูลใน Excel มาลงในส่วนของ Database ได้ไหมได้นะคะจะทำตารางออกแบบหน้าจอเมนูหลักสืบค้นรายงาน แบบสอบถามกำหนดค่าพารามิเตอร์พารามิเตอร์ก็คือว่าเราจะไม่ให้มันมีค่าว่าง มีการกำหนดแบบสอบถามกำหนดค่า like เห็นไหมคะ like A นะ ing like B นะคะ ดังนั้นเราก็ต้องมีการกำหนดค่าจะให้โชว์ในแบบสอบถาม เฉพาะค่าเริ่มต้นนะ ตัวอักษร A เท่านั้น ตัวอักษร B เท่านั้น เป็นภาษาอังกฤษเท่านั้น เราสามารถทำได้หมดนะคะ เปิดฟอร์มโดยนะคะคลิกขวานะ จากนั้นสั่งเหตุการณ์อะไรขึ้นมานะคะ เขียนโค้ดโดยคำสั่งเนาะ ดี ซี เอ่อก็คือ do ก็คือ do cmd close นะคะ ปิดฟอร์ม เปิดฟอร์ม ชื่อฟอร์มชื่ออะไร open form ชื่อฟอร์ม add form เข้าไป มีเมนู มีปุ่ม add ปุ่มเพิ่มนะคะ m เอ่อ search ก็คือพวก search ข้อมูลนะคะ ปุ่มค้นหาข้อมูลใช้งานได้ไหม ปุ่ม M report ก็คือพวกปุ่มรายงานต่างๆ มีรายงานแยกออกตามตัวอักษร รายงานแยกออกตามชื่อ มีการจัดเรียง การใส่ซอส sort การใส่ซอสข้อมูล ว่าใส่แล้วเรียงลำดับแบบไหนนะคะ อันนี้ฐานข้อมูลคำศัพท์ภาษาอังกฤษเห็นไหมคะ จะมีคำศัพท์เนาะ มีคำอ่าน แล้วก็มีความหมายให้ด้วย มีปุ่มเพิ่มบันทึกลบ แล้วก็กับเมนู เดี๋ยวเราจะได้ทำโปรเจกต์ในรายวิชาเนาะ ครูจะให้ทำฐานข้อมูลเล็กๆนะคะที่ที่เราสร้างขึ้น แต่ว่าที่เราจะใช้เนี่ยเราใช้ เอส คิว แอล เนาะ ระดับปวชเนี่ยเราใช้แค่ Access แต่ปวสเราต้องใช้ เอส คิว แอล มันจะได้มีพื้นฐานว่าอย่างน้อยที่เราเรียนไปเนี่ยเราทำได้ไหม เราทำอะไรได้ มีปัญหาอะไรนะคะอ่ะอันนี้การเขียนโปรแกรมด้วย วี บี เอ วี บี เอ เนี่ยเป็นการเขียนโค้ด อันนี้เขียนโค้ดง่ายๆมากเลย เห็นไหมคะ Vocabulary for Menu Code นะ ก็คือการเขียนโค้ดเพื่อเปิดคำศัพท์ เป็นเปิดคำศัพท์นะคำศัพท์ตัวนั้นนะคะ แล้วก็ทำการแก้ไข จากนั้นก็ค่อยไปเปิดในส่วนของ Report ก็คือเขียนโค้ดเพื่อที่จะให้มันทำคำสั่งตามที่เราต้องการได้นะคะคำสั่งมันก็แยกออกมาเป็นฟังก์ชันเป็น main แต่ละอัน เราก็ดูว่าเราจะใช้คำสั่งแล้วก็ main ตัวไหนนะคะ สืบค้นข้อมูลนะคะ ตัวนี้เห็นไหม เวลาเราใช้ วี บี เอ เนี่ย พอเราเซฟมามันก็จะได้แล้วแต่เราว่าเราจะเซฟไว้ในฟอร์มในแบบสอบถาม หรือเซฟไว้ในไหนเนาะ จากนั้นก็ดับเบิลคลิกเข้าไปเขียนโค้ดด้านล่างที่ป้อนคำสั่งตรงเนี้ย เราจะให้ข้อมูลที่เราป้อนไปแล้วมันขึ้นชื่อโชว์ จะหาข้อมูลเฉพาะสมมุติเราต้องการหาคำว่า cat คือแมว แมวในเนี้ยมีกี่ตัว มีใครเลี้ยงแมวบ้าง แล้วพิมพ์แค่ cat มันก็จะขึ้นเลยว่ามีร้อยคนที่เลี้ยงแมวตัวนี้นะคะ หรือว่าบ้านนี้เลี้ยงแมวไหมอะไรประมาณนี้นะคะ เราก็ใช้ในการใช้คำสั่ง search ในการค้นหาข้อมูลได้เนาะ หรือจะเป็นคำอันนี้มันจะเป็นการป้อนคำศัพท์เห็นไหมคะ พวกนี้อาจจะเป็นคำขึ้นต้น ถ้าคำศัพท์ คำศัพท์ vocabulary ที่ขึ้นต้นด้วยตัวอักษร A ให้โชว์ทั้งหมด หรือคำศัพท์ที่ขึ้นมีตัวอักษร A ผสมนะ ตัวอักษร A ผสมนะ ก็ขึ้นต้นได้ทั้งหมด แต่ถ้าสมมุติว่าบางคนบอกว่าเอ้ยไม่อยากเขียนใน เอส คิว แอล อ่ะครูดาอยากเขียนใน Access เขียนได้เหมือนกัน แต่นักเรียนต้องไปดูคลิปวิดีโอที่ครูอัดให้น้องดูนะคะ แต่บางคนมาในสายม หก นะ สายสามัญนะคะ อาจจะไม่เข้าใจเนาะ ก็ลองไปเปิดดู แต่ถ้าของปวชเนี่ย มาสายตรง บางคนเขาจะเรียนมาอยู่แล้ว ตั้งแต่ระดับปวช ถ้าเรียนกับครูดาเนี่ย พอครูพูดถึงเนี่ย นักเรียนจะอย่างน้อย นักเรียนก็จะพอคุ้นหูบ้างนะคะ ก็จะพอเข้าใจบ้าง แต่คนที่ไม่เข้าใจเลย ก็ลองเข้าไปดูวิดีโอครูดา หรือจะไปดูวิธีการสอนของครูดาย้อนหลังดูก็ได้นะคะ อ่ะค้นตามคำศัพท์เห็นไหมคะ ตามความหมายนะ ความหมายคำศัพท์เหมือนกันไหมคะ ไม่เหมือนนะ ดังนั้นเวลาเราค้นตาม เราก็ต้องดูด้วยว่าเราจะให้ค้นตามอะไรนะคะ มันขึ้นอยู่กับตอนเราตั้งเขตข้อมูลมาค่ะ เราตั้งเขตข้อมูลในแต่ละ field อะเราตั้งอะไรมาบ้าง ถ้าเราตั้งเขตข้อมูลตัวนี้มา เราก็นำมาใช้นะคะ เป็นตัวหลักเนาะในการค้น นะคะ อันนี้ก็ค้นตามความหมายเหมือนกัน ความหมายนะคะว่า จากได้ความหมายนี้นะคะ ต้องการให้แสดงข้อมูลตรงนี้นะคะ อันนี้ที่ครูดาวพูดไปแล้วขึ้นต้นด้วยตัว A คำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยตัว A เราก็สามารถเห็นไหมคะฟันอ่ามันจะเป็นฟันหนู แล้วตัว A ดอกจันสมมุติว่าครูต้องการขึ้นต้นด้วยตัว Z ตัว B อย่างเงี้ยเราก็ใช้ได้เหมือนกันเนาะเราก็ใช้ได้เหมือนกัน ดังนั้นเราก็ดูว่าเวลาเราจะใช้งานจริง เราจะใช้ในลักษณะใดนะคะ ก็ให้เราเลือกดูเอา นะคะคำสั่งเปิดรายงานล่ะ รูปแบบ D O C M D เห็นไหม Open Report ครูบอกเปลี่ยนแค่ มันจะมี close ใช่ไหมคุณจะ close form คุณก็สั่งไป คุณจะ close report ก็สั่งไป open report หรือ close report หรือจะ exit โปรแกรมนะคะ ก็แล้วแต่ ดังนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าตอนเราเขียน วี บี เอ เนี่ย เราจะเขียนอย่างไร ซึ่งคำสั่งมันมีให้เราเลือกมากมาย เพียงแต่เราต้องมีเอ่อ logic ในการคิดนะคะว่าว่าเราจะทำอะไรก่อนหลังเนาะ การสร้างฟอร์มสืบค้นล่ะ เห็นไหมป้อนความหมายกำหนดค่าพารามิเตอร์ลงไปค่าพารามิเตอร์ ค่าพารามิเตอร์เนี่ยห้ามมีค่าว่างนะคะนำแบบสอบถามไปสร้างฟอร์ม เขียนคำสั่งให้กับเมนูสืบค้น เปิดฟอร์ม เขียนคำสั่งด้วยอะไรคะ วี บี เอ นะ ค้นตามความหมาย ค้นตามคำศัพท์นะคะ แล้วมันก็จะขึ้นข้อมูลที่โชว์ให้เรา เห็นไหมเขียน วี บี เอ ครูดาวบอกไปแล้วนะ มีการทั้งเขียนโดยเปิดฟอร์ม ปิดฟอร์ม พวกเปิดรายงานนะคะ ปิด report นะคะ ก็คือพวกการปิดรายงานนะ ให้เขียนโปรแกรมแสดงหน้าต้อนรับด้วยมาโครนะคะ พวกมาโครเนี่ยเป็นการเขียนโดยที่เป็นคำสั่งเพิ่มเติมจากตอนที่เราเขียนปกติอะค่ะ พวกมาโครมันจะกำหนด action นะ action โดยที่เวลาเรากำหนด action ใช่ไหมเราก็ไม่ต้องไปเขียนพิมพ์ใหม่ เราเลือกคำสั่งเมนูสำเร็จรูปออกมา แล้วก็ทำมาโครไว้ซะว่าตัวนี้นะ มันใช้งานตรงนี้บันทึกไว้ จากนั้นเราก็เรียกขึ้นมาใช้งานแค่นั้นเองนะคะ การเขียนโปรแกรมกำหนดรหัสผ่านในการทำปุ่มตกลงอ่ะพวกปุ่มตกลงเห็นไหมเนี่ยพจนานุกรมศัพท์เทคโนโลยีสารสนเทศ มีการหาคำศัพท์ความหมายนะ มีปุ่มย้อนกลับด้านล่างเนี่ยปุ่ม button อันนี้ครูสอนแล้วนะในระดับปวชนะ ย้อนกลับนะก่อนหน้าปุ่มละมันเป็นปุ่มสำเร็จรูปเรา adapt เอ่อคือการประยุกต์ประยุกต์ได้นะคะ ประยุกต์ใช้งานกับโปรแกรมอื่นๆได้เนาะเห็นไหมคะ พอเราได้หน้าต่างออกมา double click นะ อันนี้ถ้าบางคนไม่รู้ครูบอกแล้วใครที่จบสายม หก สายสามัญถามเพื่อนนะคะ เดี๋ยวครูจะให้ทำอาจจะทำเป็นสองคนแล้วกันก็ถามเพื่อนนะ ถามเพื่อนที่เรียนสายนี้สายตรงมา เพราะเพื่อนบางคนก็จะรู้อยู่แล้วนะคะ ว่าทำยังไงเปิดยังไงนะคะ แต่ถ้าไม่ได้ตรงไหนอะไรยังไงติดขัดตรงไหนก็ให้ถามครูดาเนาะว่าเอ้ยมันเข้าตรงนี้ไม่ได้นะคะ เพราะอะไรนะทำไมมันสร้างมาโครไม่ได้ แล้วทำไมเขียนโค้ด วี บี เอ มันไม่ออกมันติดปัญหาอะไร เพราะเวลานักเรียนสร้างปุ่ม button กับปุ่มเขียนคำสั่ง วี บี เอ นักเรียนต้องเขียนให้ตรงกันสั่งให้ตรงกัน แล้วเวลาเรียกใช้มาโครนักเรียนก็ต้องเรียกใช้ให้ถูกต้องนะคะ มันถึงจะเปิดขึ้น บางทีเราเรียกใช้แต่เราไม่ได้ไปสร้างมาโครยังไงมันก็เปิดใช้ไม่ได้เนาะ อันนี้เห็นไหมการเขียนโค้ดคำสั่งรหัสผ่าน ตัวนี้เราจะไปเขียนในไหนคะ เขียนใน วี บี เอ นะ เขียนใน วี บี เอ นะคะ ใน วี บี เอ มันมีเงื่อนไขอีกนะ มี if มีใส่เงื่อนไข if else นะ มี end if นะ แล้วก็มีการจบในส่วนของ private sub ในแต่ละตัวนะคะ บางคนเห็นตัวภาษาอังกฤษเยอะแยะเลยนะ เราเขียนแค่ในส่วนของ วี บี เอ นะคะ นอกนั้นเราไม่ได้เขียน ดังนั้นมันก็จะไม่ได้เยอะเท่าไหร่ แล้วแต่ว่าโปรแกรมกับความต้องการที่เราจะต้องเขียนนะคะ ขึ้นอยู่ว่าเราต้องการมากหรือน้อยเนาะอันนี้ฐานข้อมูลคำศัพท์ภาษาอังกฤษเพิ่มคำศัพท์มีปุ่มเพิ่มคำศัพท์ใหม่สืบค้นรายงานออกจากโปรแกรมนะ ออกจากโปรแกรมใช้คำสั่งตัวสุดท้ายเลย docmd quit นะ พอเราเลือกคำสั่งนี้ปุ๊บ กดปุ๊บมันจะออกจากปิดจากโปรแกรมที่เราต้องการทำงานเลยนะคะอ่าสรุปเลยและการสิ่งที่ได้เรียนจากวันนี้ในส่วนของการวิเคราะห์และพวกออกแบบระบบฐานข้อมูลนะคะ มันมีตั้งแต่การกำหนดใช่ไหมคะกำหนดคำสั่งเงื่อนไขนะคะ ต่างๆ การออกแบบ schema ออกแบบมาก่อน แล้วก็วิเคราะห์ข้อมูล จากนั้นก็ลงโปรแกรมหาพวกอ่า query ว่าแบบสอบถามการกำจัด จำกัดเงื่อนไขตัวเนี้ยเราต้องการให้โชว์อะไร โชว์เพราะอะไร โชว์เท่าอะไร อาจต้องการให้โชว์เฉพาะตัวขึ้นต้น หรือโชว์ทั้งตัวทั้งคำเลยนะคะ นอกจากนั้นยังมีการใช้คำศัพท์ในส่วนของ วี บี เอ ใช่ไหมคะ เขียนโค้ด วี บี เอ นะ เข้าไปช่วยในการค้นหาคำศัพท์นะคะ เรื่องการปิดเปิดโปรแกรม แล้วก็เขียนมาโคร มาโครเนี่ยเขียนเพื่อเรียกใช้งานนะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปเขียนในหน้าฟอร์มหรือหน้า report เลย เราเขียนในหน้ามาโครแล้วก็เลือกไปใช้งานได้นะคะ วันนี้นะคะครูก็ขอจบหน่วยการเรียนรู้นี้แต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในหน่วยการเรียนรู้หน้า ขอบคุณค่ะ